ทำที่ธีรพรแล้วแผลเล็กอะค่ะแผลเล็กแล้วก็หายเร็วที่อื่นคือแบบแผลยาวอะค่ะธีรพรนี่คือแผลสั้นแผลหายเร็วกว่าค่ะสวัสดีค่ะชื่อเล่นเอนะคะตอนนี้จะมาทำตาสองชั้นนะคะ
อ่า
พอดีตาหนังตามันตกอะค่ะขนตามันทิ่มลงแล้วก็หนังตามันตกอะค่ะมันไม่มีชั้นนะคะ
คือมัน คือมันไม่มีชั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
มันเป็นตาชั้นเดียว
ค่ะเวลามองอย่างนี้มันเหมือนง่วงนอนอะค่ะ
แล้วที่บอกว่าขนตามันตกคือยังไงบ้างครับ
มันขนตามันไอ้นี่ลงอะค่ะ
อ่าครับ
มันไม่งอนขึ้นอะค่ะดัดก็ไม่ได้ค่ะติดสติกเกอร์ก็แบบว่าติดแล้วมันก็หลุดออกมาเลยอะค่ะแค่อยากแบบว่าถ่ายรูปแล้วออกมาให้มันดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสวยขึ้นค่ะอยากมีชั้นตาบ้างจะได้แต่งหน้าได้ค่ะ
อ๋อ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อภารดีสร้อยทองนะคะชื่อเล่นเอค่ะอายุ31ปีมาทำตาที่ธีรพรคลินิกได้6เดือนค่ะแต่ก่อนเหมือนมัน ตามันตกอะค่ะก็ทำแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
ช่วยในเรื่องการแต่งหน้ามากขึ้นไหมครับ
ก็แต่งค่ะส่วนมากก็ถ้าจะแต่งก็ออกจากบ้านนะคะแต่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าบ่อยค่ะเพื่อนก็ทักว่าตาสวยขึ้นค่ะไม่ตกตาไม่ตกเหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนมันหนังตาก็มันหนังตามันตกอะค่ะมันเหมือนมีชั้นบ้างแต่ก็หลบในอะค่ะบางครั้งลืมตามากๆก็ จะเห็นสองชั้นนะคะถ้ามองต่ำๆก็จะเป็น ชั้นเดียวอะค่ะ
แล้วอันนี้ถามย้อนไปนิดหนึ่งทำไมถึงเลือกมาทำที่ธีรพรนะครับ
เพราะทำที่ธีรพรแล้วแผลเล็กอะค่ะแผลเล็กแล้วก็หายเร็วที่อื่นคือแบบแผลยาวอะค่ะแต่ที่ธีรพรนี่คือแผลสั้นแผลหายเร็วกว่าค่ะ
พอทำไปแล้วเป็นอย่างที่เขารีวิวกันไหม
ก็เป็นค่ะหายเร็วกว่าค่ะ ก็ทำแบบว่าไม่เจ็บมากแผลเล็กค่ะแบบว่าไม่แผลใหญ่เหมือนที่อื่นค่ะแต่ก็มีคนมาทักมาถามนะคะว่าทำที่ไหน
แล้วเราก็บอกที่นี่เลย
ค่ะบอกที่นี่ค่ะ